พระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธี และพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาปฐพีภูริเมธีเปรียญธรรม9ประโยค ตัวแทนคณะพระภิกษุสามเณรผู้เข้ารับการอบรมชั้นเปรียญธรรม4ประโยค สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ขอถือโอกาสนี้กล่าวอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่ได้มีจิตศรัทธา น้อมนำภัตตาหารมาถวายแด่คณะพระภิกษุสามเณรตลอดระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมา ซึ่งประกอบไปด้วยกองงานเลขานุการคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญ คณะสงฆ์และชาวบ้านภูฝ้าย คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลโพวง คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลขุนหาญ คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลไพร คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลสิ คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลพราน คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลบักดองเขต1และเขต2 คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลห้วยจันทร์ คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลกันทรอม คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลโพกระสัง คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลกะหวันเขต1และเขต2 คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตำบลโนนสูง และคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนตำบลภูฝ้าย ความมีน้ำใจของทุกท่านที่ได้แสดงออกด้วยประการต่างๆก็ดี คุณูปการอื่นใดก็ดี ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการประคับประคองจิตใจ ทำให้พระภิกษุสามเณรมีกำลังเรี่ยวแรงในการศึกษาเล่าเรียน ประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของตน มิให้ขาดตกบกพร่อง ทางคณะพระภิกษุสามเณรมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้ จึงขอจดจำจารึกและกล่าวอนุโมทนาขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอกราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูง